รืออาจใช้เป็นเรือนหอ นายณภัทรเปิดภาพบ้านหลังใหม่ครั้งแรก นายณภัทรเปิดบ้านหลังใหม่สร้างเสร็จแล้ว ลงต้นไม้ใหญ่สุดร่มรื่น แฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม พระเอกสุดหล่อ นายณภัทรที่ตอนนี้หัวใจเป็นสีชมพูหวานแหวว เพราะมีนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก คอยเคียงข้างให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง มีภาพโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้แซวกันอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมลงตัวที่สุด ในส่วนการสร้างบ้านหลังงามเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตนเองและแม่หมู นั้นจะเห็นว่าเจ้าตัวได้อัปเดตให้เห็นก่อนอยู่เนืองๆว่าคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ล่าสุดนายณภัทรได้เผยได้ให้เห็นบ้านหลังงามที่ตอนนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และตอนนี้ใกล้ได้ลงต้นไม้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเอกสุดหล่อนายณภัทรช่วงนี้ทุ่มเททำงานแทบทุกวัน เพราะกำลังหาเงินสร้างบ้านหลังโตไว้อยู่กับคุณแม่หมูพิมพกานั่นเอง ซึ่งเธอเลือกดีลงเสาเอกบ้านหลังใหม่ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นรูปร่างคืบไปกว่า 80% แล้ว ล่าสุดนายณภัทรมีเวลาว่างจากการทำงานก็ว้าไปดูความคืบหน้าของบ้าน พร้อมแชร์คลิปมุมบ้าน เริ่มมีการลงต้นไม้ใหญ่ให้บริเวณบ้านมีความร่มรื่นเขียวขจี และเผยให้เห็นตัวบ้านบางส่วนบอกเลยว่าอบอุ่นน่าอยู่มากๆเลย